เฮ้ยกูถาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่อง
บ่แล้วเฮ้ยตอนนั้นน่ะ
น้องแทนคือเก่าพี่น้อง
แล้วชิมก่อนแล้ว
มื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสองนะคะ
มันเปื่อยแล้วบ่ มึงว่า
ตื่นแต่ประมาณตีสองพี่น้องลุกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ก็มื้อคือตั้งแจกพ่อใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อตั้งแจกพ่อใหญ่
กูบ่ได้เที่ยวมาเทื่อชิมแล้วคนชิมในติ่ม
หนาว
ชิมดู
บรรยากาศหนาวก็วุ่นวายในจักหน่อยพี่น้อง
จางจะเค็ม
ครอบครัวผู้กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกำลังพักซีนเนาะ มันหนาวก็หนาวหนาวกระดักกระดอพู้บรรยากาศ ล้มงัวไปสองตัวอันนี้คือกำลังพักซีนพี่น้อง พักซีน ล้มงัวสองโตพี่น้อง เอ้ยน้องญาติพี่น้องก็เลยซอยกันกันได้ก็หนาวกระดักกระดอ หนาวกระดักกระดอ หนาวแท้ว่า ตื่นแต่ตีสองพี่น้องเอ้ย ลุกมาซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยกันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ข้าวก็ได้หลายหัวแล้วแหละ
ธรรมดามันอยู่ กันอย่างมันเลยมันก็ต้องโหดตั้งคนหน้า คือเข่าไว้เพื่อมันล้มมันแก้มันก็ทุกข์ มาเนี่ยอะไรบัดนี้
ผู้ผู้พิงไผก็พิงเนี่ยมันหนาว
ไปหามันโอ้ ไปอยู่ป่าแถวดงน่ะไปหายังคืน
แม่ใหญ่ ย่าเอิ้นเพิ่นก็มาแต่คืนนี้มานอน
ของมันเชือกยาวบ่โตเนาะ อย่ามันของ ไปหายังน่ะเท่าแปดโมง
พากันหนาว
แปดโมงเลยเขาเลยโทรมาบัดนี้โทรมาบัด อีตาอ่อยเราเห็นมันโมงนี้
เป็นหยัง
แล้วเราไปบอกอีทอน
บอกว่า
อันเราสิเมื่ออันคน
บอกมันว่าให้เขาเล่นถ่าอยู่เฮือนหัน
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มันสิแล้วบ่ดึงออกเพื่อมันสิออกเบิดอันนี้นะไข ไขมันมันนี่ บ่ได้เบิดไปนั่นบ่
หนาวก็จอดแกดแยดอ้าวอีหยังอีแหละ อีหยังอีแหละ เออหูบหอบอีแหละคันหมากนะ เออบ่ได้กินจักเทื่อดอก อันนี้ย่างย่างไว้อันนั้นแม่นบ่เอื้อยนี่
แม่น
ย่างไว้ใส่อัน
ห่อ
ห่อสะนิดอีหยังนะ
ห่อใส่บาตร
ห่อใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ย่างไว้ห่อใส่บาตรมื้ออื่นพุ่น
ใส่บาตรกองบุญบุญเช้านี่แหละแจ้งเลยว่า
คันบ่มาส่งน่ะลองปล่อยเบิ่งปล่อยแล้วเฮ็ดกะตีบ่เบิ่งเด้อ
เออ
เขาบ่สอดถึกลก
และแต่
แล้วเฮาผูกกับงัวหมู่ไปผูก
พี่น้องเอ้ยน้อง
งัวพอหมดผูกคืน
ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เขาว่าให้เอาขี้งัวเขามาป้ายแต่โตก็เอามาป้าย มันได้กันจื้อเขาก็ยังว่า
ดึงหางมันนะมาผูกใส่เขาเห็นอีหยังเลย
อื
ดึงเอาขนหางมันไปผูกใส่งัวเขา
ม แต่ว่าข้อยสิเฮ็ดนี่ได้ข้อยจะจะมาลืมยังว่า
ลองเบิ่งเลย
อีแม่น่ะ
เมื่อเอาเอาเมื่อเอาเมื่อนี่ยังอันน่ะเซยบ่
โอ้ยขนาดเลี้ยงแน่หน้านี่นะท่าน เลี้ยงนี่ ขนาดเพิ่นนั่นนึงมันก็ย่างตามทางนองเน่งนองเน่งมันจะโตแล้ว มันสิเมื่อน่ะมันจื้อคือยังไง
อืม แล้วมื้อใดเจ้าสิเอาเมื่อจ้ะ
แต่ว่ามื้อสองค่ำ
อืม
บายดีพี่น้อง
พากันมา
มื้อสองค่ำตอนแรกเลยสิจูงมือให้ดำ
อืม ก็บรรยากาศ
มื้อสามค่ำเลยสิฮุบครัวมันหนาว
มันหนาวอีหลีหั้นแหละ
มันบ่ไหวเที่ยงหน้าน้อยก็จนสิบิน
เถียงนาน้อยอัน ย่าเอิ้นก็สุดสิบินว่าซะ
มันหนักความมันลมนะ
ความมันหนาวมันลมนะ
เต็มเต็มทง
อู้ไปเช้าเกินมืดเขาบ่เมื่อดอกสมืด
โอ้ยมันแม่นความมึง แจ้งซะก่อนไปคุ้มให้ลูกเมื่อได้เป็นบ้าบอกตื่นมาที่อยากจะแตกเข่าโลก
อืม
สี่โมงกันมันแจ้งมันหุ่ง
น่ะเด้พี่น้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำซอยกันคนละไม้คนละมือ อาย ตวนตวน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ นี่แหละพี่น้องมีแต่เอื้อน้องเรานี่แหละ บ่มีไผ มีแต่เอื้อน้องคนในบ้านซอยกัน พากันหนาวพากันพิงไฟ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เด้พี่สาวพี่พี่พี่ เอาไปไว้โลด
เดี๋ยวก็โดนกดก็แกะก็แกะอยู่บ่ นี่มา ไปเล่นมัน กูได้ยินเสียงกดบ่ นี่ดอกเป็นอะไรมีหยังบิน ปุ๊บปุ๊บ เฮียเอาไปเนี่ย เพิ่นน่ะเงี้ยงเท่านั้นเงี้ยงทั้งข้างแล้วเออ
เจ้าใส่ขางคุณเพิ่มแกงน้ำซ้ำใส่เด้อ
แต้วบ่ได้ช่วยๆ
แล้วแต่ก่อนเรียนยังไม่ทันได้เลย
ทางผูกหน้าไปผูก
อย่างนี้เราเนาะมันอยู่นี่แหละ
นี่แหละพี่น้องสิประมาณนี้เลยเนาะ ตอนเขาลงมาบ่ได้ไปเบิ่ง
มายามไส้ นอนอยู่บ่ โอ้ถึง มันแล้วเดี๋ยวปลาสองตัว
มันกินอะไรจัดการมันรอด มันบายน่ะ อืมมันไว้นั่นมันจ้องบลานี่กิน
ทางไทย
บ่บายจังได๋
หืม
ว่ามันจ่องทางไทยมันขึ้นมาอีก
อืม จ่องจะพูดว่าหนาวเนาะ พัดแต่ซุมเฮาขึ้นมานี่มีแต่หนาวกับหนาวเด้นี่นะ
คันมื้อมาทะบิมก็บ่ได้หนาวเด้
แม่น
มื้อมาทะบินลมอิหยังก็บ่มี
ไปไปเก็บเสื้อผ้า
มื้อที่สองที่สามมา
เก็บเสื้อผ้าอีกเลย เดี๋ยวเขาสิน้ำแกงใส่ว่าซะ ว่า อันนี้ผู้ซอยต้นหอม
อุ้ยบ่มากินนี่
ผู้ซอยอันนั้นหอม สิพออยู่ดอกเนาะเฮาว่าเนาะ
วันเอ้ย
โอ้ยกระโพเนาะหอมยังสิใส่กระดักเดาะ
วัน วัน
เราห้องเจ้า
มาแล่นางแล่ยังให้แต่ก็เสียมาลวกมาอันนี้นะเฮ็ดนี่
เสียหัวเดี๋ยว
แล่แล้วเสียมาลวกมาขูดนี่นะ
เศร้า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 บ่อยากฟ้องเท่าไหร่ ตัวนั้นน่ะ
หนังบ่
บ่ต้องใส่ดอกบ่ต้องใส่ดอก
ฮะมันเป็นอะไร
เฮาสิเอาหมูมาอยู่ มาใส่มาขูดหนังมาเผาหนังอีกโอ้ย
ใส่มันเสียบตาได้ใส่หลับขาว
มันแซ่บ
เสียบกว่าแล้ว
ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก้าวก่อน
ข้านเฮ็ดนั่นติเพื่อสิเละ
ว่า
แล้วเอาทำพามือพาอ้วพามือเลยเฮ้ย
เพื่อสิเละ
เพิ่นว่าได้สามนี่วันทำงานกับที่นี่พามือ
เด้ ทางที่ทำพามือ
ข่อยนี่จะไม่ค่อยรำคาญจะไม่ค่อยบ่เฮ็ดคันข่อยนี่ข่อยรำคาญเพื่อสิเละ
เออ แล้วมันชูชื่อบ่มีแต่เห่า
อันนี้ก็ต้ม
แต่มันเห่า
อันนั้นสิแล้วก็ไปไว้ไปซอยพี่น้อง
ปากก็บ่ได้งับ นอนก็บ่ได้นอน
ไป
มาเห่า
เออ
เห่าตายอีหยัง
ขึ้นมาเฮือนผู้เดียวพี่น้อง ขึ้นมาหาเอาเสื้อผ้าขาด ลงไปหาเซ็ตโต๊ะเซ็ตตัง เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เก็บได้กวาดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ขึ้นมานอนเด้ พากันเตรียมโต๊ะเซ็ตโต๊ะ เซ็ตโต๊ะพี่น้อง อ้ายเจ้าเซ็ตอ้าย ใส่อ้ายพี่น้องเอ้ย ใส่อ้ายเซ็ตโต๊ะ เตรียมโต๊ะพี่น้อง เตรียม เพราะว่าเดี๋ยวแขกคนมาพี่น้อง แต่ว่า กองบุญก็ยังทันได้ตั้งยังทันได้เฮ็ดหยัง แต่ว่าเตรียมไว้ก่อนเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณวุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะ ก็วุ่นวายก็เอื้อน้องซอยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง น้อง แทนให้เด้อ ฝากให้กำลังใจช่อง น้อง แทนให้เด้อจ้าปะลุง ขอขอบคุณล่วงหน้าที่เข้ามาติดตามช่อง น้อง แทนเด้อ ให้กำลังใจ แม่น้องแทนเนาะ แบบกระทันหันเลย ดูตารางเด้ฮะในห้องเกยนี่ห้องเกยนี่ที่อัน อีก นี่ห้องนี่นะ ใช่แล้วมันบ่พอเด้
เนี่ยสองแถวไปยัง อันนี้ไป อันหนึ่งแล้วตุ้มตุ้มไป ใส่นี่อันนี้สองแถว ตัวนั้นสองแถว
เอาแล้วแต่เจ้ารถอ้ายคันว่าอันนั้นก็
สองแถวบ่ สองแถว พออยู่ พอพอ มันเบิด เสียเขาก็ตั้งพี่เนาะหุ่มเนาะเนาะ เนาะ
แม่นตั้งพออีดอกค่ะว่า
เราลองตั้งหุ่มพี่น้ำ
แม่นพออีดอกเพราะว่ามันมันบ่มีแดดดอก
หนาวพี่น้ำเนี่ย
มันหนาวแม่น เนาะ อีพ่อไปหามโต๊ะหามตั่งมา ผู้สอนเนี่ย จากโต๊ะจากตั่งเตรียมแล้วพี่น้อง เพราะว่างานบุญนี่เพราะว่ากินแบบ มาโม้บุญโม้หยังแล้วก็กินแล้วแล้วก็ไปหั้นเด้พี่น้องกินแล้วโม้แล้วแล้วก็กินแล้วแล้วก็ไป สิประมาณนี้ น้องแทนก็ มีแต่เที่ยวแต่หัวเมื่อว่าซะดีแต่บ่ให้เพราะว่าเวลาดึกๆแล้วเพิ่นงมมาหาเด้เพิ่นงมมาหา อือหือไทย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็รอเบิ่งรอชมไปเรื่อยๆเด้อป้าลุง